สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็น part ที่ 2 ของคลิปต้นฉบับที่ชื่อว่า Unlock the Power of Your Mind and Become Limitless เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาในวันนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนคงจะสนุก มันดีมากๆเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลงลึกไปสู่เรื่องลี้ลับที่ผมตื่นเต้นมากๆ แต่ก่อนอื่นเรามาขยายความกันก่อน ที่คุณบอกว่าคนที่เราเป็นนั้น เป็นนิสัยที่ถูกสร้างขึ้น พอถึงวัยกลางคนประมาณ 95% ก็ใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตแล้ว มันคือการทำสิ่งต่างๆด้วยนิสัยและอารมณ์ที่เราคุ้นเคยอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้มันเลยเหมือนกับว่าพวกเรากำลังหลับอยู่ และกระบวนการที่จะช่วยให้ตื่นขึ้นมานั้น เราจะสามารถทำได้อย่างไร เพราะมันคงจะเหมือนกับการเลิกยาเสพติดเลยล่ะครับ เนื่องจากเรามีโรงงานผลิตสารเคมีที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวเอง เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดฮอร์โมน ที่เอาแต่คอยดึงเรากลับไปสู่ตัวตนในสภาวะแบบเดิม ดังนั้นในเวลาอันสั้น เราจะสนับสนุนให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงกันครับ เอาเป็นว่าพอคุณอยู่ในวัยกลางคน บุคลิกภาพของคุณได้เกิดการเชื่อมต่ออย่างแน่นหนา หากคุณคิดแต่เรื่องเดิมๆ เลือกสิ่งต่างๆแบบเดิม และทำสิ่งต่างๆในแบบเดิม แล้วคุณก็จะเกิดอารมณ์ความรู้สึกในแบบเดิมเช่นเดียวกัน หากคุณทำแบบนั้นไปสัก10 ปี คุณต้องเห็นด้วยกับผมที่ว่ามันจะกลายเป็นระบบอัตโนมัติ คุณจะไร้สติสัมปชัญญะมากขึ้น บุคลิกภาพของคุณเป็นตัวสร้างโลกความเป็นจริง แค่นั้นเลย และบุคลิกภาพของคุณก็เกิดจากสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณรู้สึก เมื่อคุณคิดในแบบเดิม ทำสิ่งต่างๆแบบเดิม รู้สึกในแบบเดิม บุคลิกและโลกความเป็นจริงของคุณก็จะเป็นไปในแบบเดิมเช่นเดียวกัน หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต หากคุณอยากเปลี่ยนโลกความเป็นจริง คุณก็ต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพของตัวเองเสียก่อน และคุณต้องเริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณเคยคิดมาตลอด และตัดสินใจว่าคุณจะยังเชื่อในแบบเดิมนั้นหรือไม่ แล้วเมื่อไหร่เรื่องมันจะจบลงล่ะ มันคือชั่วขณะที่คุณเกิดได้สติขึ้นมา และคุณเริ่มเบื่อหน่ายสิ่งเหล่านั้น คุณรู้สึกถึงมันและจะไม่ยอมปล่อยให้มันเล็ดลอดไปจากการรับรู้ของคุณอีกต่อไป คุณจับตัวเองได้ทัน ไม่ว่าจะเป็นการพร่ำบ่น การกล่าวโทษ การแก้ตัว และการสงสารตัวเอง สิ่งเหล่านี้ล่ะที่เป็นโปรแกรมที่ไร้สติ และชั่วขณะที่คุณเกิดได้สติกับพฤติกรรมที่ไร้สติขึ้นมา คุณก็ออกจากโปรแกรมยังไงล่ะ คุณอยู่ในโปรแกรมในตอนที่ไร้สติ และมันต้องใช้พลังงานและการรู้สึกตัวปริมาณมหาศาลเพื่อแยกตัวออกมาจากโปรแกรม และอารมณ์ที่เรารู้สึกในทุกๆวันเหล่านั้นที่มันคุ้นเคยต่อเรา กระทั่งเราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรบ้าง ในตอนที่เรารู้สึกผิด เราไม่รู้ว่ามันคือการรู้สึกผิด มันเป็นเพียงสิ่งที่เรารู้สึก และยิ่งเรามีอารมณ์ที่รุนแรงในประสบการณ์ของชีวิต สิ่งต่างๆในตัวของเราก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น เมื่อสารเคมีในร่างกายได้เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในตัวของเรา สมองจะมีโฟกัสที่แคบลงไปสู่เหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้น และถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ กลายเป็นซีรีส์ของภาพนิ่งที่เรียกว่าความทรงจำระยะยาว มันเลยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก เมื่อคนคนนั้นได้หวนคิดไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สารเคมีแบบเดิมจากสมองก็จะหลั่งออกมาสู่ร่างกายทุกครั้ง จนทำให้ร่างกายเชื่อว่ามันกำลังอยู่ในประสบการณ์แบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา ร่างกายก็เอาแต่ย้อนกลับไปอยู่ในอดีต เรียกว่ามันกลายเป็นจิตแห่งอดีต เมื่อคุณมีสติรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็จะเปลี่ยนแปลงสติสัมปชัญญะของคุณได้ มีกี่ครั้งแล้วที่เราหลงลืม จนกว่าเราจะสามารถหยุดการลืมได้ และเริ่มการจดจำ นั่นแหละคือชั่วขณะของการเปลี่ยนแปลง และเมื่อผมไปดูความหมายของคำว่าสมาธิ เพราะอยากรู้ว่าสัญลักษณ์นี้มันหมายความว่าอะไร และมันก็หมายความว่าเป็นการคุ้นเคยต่อบางสิ่ง การมีสติรับรู้ตัวตนที่ไร้สติ มันคือการรู้จักตัวเองเป็นอย่างดี จนคุณไม่กลับไปเป็นตัวตนในแบบเก่า มันคือกลุ่มของการเชื่อมต่อที่แน่นหนา ทัศนคติ ความเชื่อ นิสัยอัตโนมัติ และพฤติกรรมการตอบสนองทางอารมณ์ที่เกือบเป็นระบบอัตโนมัติ ส่วนที่ยากที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือ การไม่เลือกทางเลือกในแบบเดิมกับเมื่อวาน ชั่วขณะที่คุณตัดสินใจเลือกทางเลือกใหม่ ผมขอบอกเลยนะครับ ให้เตรียมตัวไว้เลย มันจะรู้สึกไม่สบายนักหรอก มันจะรู้สึกไม่คุ้นเคย มีความไม่แน่นอน คาดเดาไม่ได้ คุณไม่พร่ำบ่นอีกต่อไปแล้ว ร่างกายก็จะบอกว่า คุณทำสิ่งเหล่านี้มาตลอด 30 ปีแล้ว จะมาหยุดในวันนี้หรือ นั่นเพราะพวกมันสามารถผลิตสารเคมีเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้วร่างกายก็จะเริ่มโหยหาอารมณ์ในแบบเก่า แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปให้สมอง เพื่อให้กลับมาคิดในแบบเดิมๆ เพื่อที่จะได้เลือกทางเลือกเดิม ทำสิ่งต่างๆเหมือนเดิม สร้างประสบการณ์แบบเดิม เพื่อที่จะได้รู้สึกในแบบเดิม และเมื่อรู้สึกในแบบเดิม คุณก็จะพูดว่า แหม นี่มันช่างเป็นความรู้สึกที่ใช่มากๆสำหรับฉัน ไม่ ไม่ ไม่เลยครับ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่คุ้นเคยหรอก แต่มันรู้สึกคุ้นเคยกับคุณต่างหาก 95% ของบุคลิกภาพของคุณทำงานด้วยระบบออโต้ไพลอต การรู้จักตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณเดินไปทั่วและแสร้งทำเป็นให้อภัย ไม่ใช่แบบนั้น การทำแบบนั้นเท่ากับคุณกำลังนั่งอยู่บนกองไฟ ในการทำสมาธิ คุณต้องเลือกว่าความคิดใดที่คุณอยากจะเชื่อ และสิ่งที่ยากที่สุดก็สำคัญที่สุดด้วย หากคุณมีความทะเยอทะยานกับชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะพูดว่าก่อนที่จะลุกขึ้นมาในตอนเช้า ฉันจะตักเตือนตัวเองว่าคนแบบไหนที่ฉันไม่อยากจะเป็น ฉันจะไม่คิด ฉันจะไม่ทำ ฉันจะไม่รู้สึกในแบบนั้น ฉันรู้ดีว่ามันคงรู้สึกไม่ค่อยสบายนัก แต่ขอให้ฉันได้ช่วยตัวเอง เมื่อต้องเดินเข้าสู่สายน้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพ ประสาทวิทยา ฮอร์โมน ยีน และการตายไปของตัวตนเก่า ความคิดอะไรที่ฉันอยากจะคิด และเชื่อมต่อในสมองด้วยเจตจำนง ความเชื่อก็คือความคิดที่คุณคิดซ้ำๆอยู่ในสมอง และเริ่มการเชื่อมต่อที่แน่นหนาขึ้นมาในสมอง หากทำไปเรื่อยๆ ฮาร์ดแวร์ก็จะกลายเป็นซอฟต์แวร์โปรแกรม ผลข้างเคียงจากเรื่องนี้ก็คือ เสียงในหัวแบบใหม่ของคุณ ไม่มีเวทมนต์ใดๆอยู่ที่นั่นทั้งสิ้น หากคุณพูดว่าแล้วฉันจะอยู่กับอดีตคนรัก จะอยู่กับเพื่อนร่วมงาน จะอยู่กับลูกๆได้ยังไง ความยอดเยี่ยมเป็นแบบไหน ความรักเป็นแบบไหน ในทุกวันนี้ คุณก็แค่หลับตาลงและซักซ้อมฉากที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น การซักซ้อมในจิตใจ แค่การสร้างจินตนาการเท่านั้น สมองจะไม่รับรู้ถึงความแตกต่างว่ามันเป็นเพียงจินตนาการ หรือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สมองของคุณจะเปลี่ยนไปราวกับว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นมาจริงๆเรียบร้อยแล้ว เมื่อติดตั้งฮาร์ดแวร์ไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นซอฟต์แวร์ และคุณก็จะเริ่มทำเหมือนคนที่กำลังมีความสุขอยู่จริงๆ ไม่ได้ใช้เวทมนต์อะไรเช่นเดียวกัน มันคือการที่คุณปรับสมองตัวเองให้ดีขึ้นด้วยพฤติกรรมแบบนั้น คุณเองเป็นคนที่ติดตั้งมันเข้าไป ส่วนที่ยากสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือ คุณจะสอนอารมณ์ให้กับร่างกายและอนาคตว่าจะรู้สึกแบบไหนได้หรือไม่ นั่นจึงหมายความว่าคุณไม่ต้องรอให้ตัวเองมั่งคั่งก่อน เพื่อจะรู้สึกถึงความสมบูรณ์พูนสุข คุณไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะรู้สึกถึงพลังอำนาจ ไม่ต้องรอให้เกิดความสัมพันธ์ดีๆ เพื่อที่จะรู้สึกเป็นที่รัก ไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ เพื่อที่จะรู้สึกอัศจรรย์ใจ ไม่ต้องรอให้เกิดการเยียวยาเพื่อจะรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ มันคือเหตุและผลซึ่งเป็นโมเดลในแบบเก่าของโลกความเป็นจริง มันคือการรอให้สิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงไปเพื่อนำพาความขาดแคลน การแบ่งแยกและความว่างเปล่าที่รู้สึกอยู่ภายในออกไปจนหมด แต่หากคุณเริ่มที่จะสร้างเงื่อนไขให้ร่างกายเคลื่อนไปสู่อารมณ์ในอนาคต และคุณคุ้นเคยกับอารมณ์เหล่านั้น เพราะคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในทุกๆวัน และคุณจะเริ่มคุ้นเคยกับวิธีที่คุณคิด วิธีที่คุณทำและวิธีที่คุณรู้สึก หากคุณสามารถรู้สึกถึงอารมณ์ในอนาคต ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น คุณก็จะไม่มองหามันอีกแล้ว ก็คุณจะมองหาอนาคตทำไม ในเมื่อคุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วล่ะ จงเตรียมพร้อมไว้เลย ผมบอกเลยนะ เพราะสิ่งแปลกๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ผลข้างเคียงของสิ่งนั้นก็คือ คุณจะเจอเหตุบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อบ่อยๆ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ จนส่งผลให้คุณแทบไม่อยากจะเชื่อ ผมไม่ได้พูดเรื่องที่จอดรถว่างพอดี แต่ผมพูดเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิต ที่ทำให้โลกของคุณเขย่า และคุณได้เกิดความเข้าใจ เป็นการตระหนักรู้ว่าคุณได้สร้างมันขึ้นมาเองด้วยอะไรบางอย่าง คุณได้เคลื่อนจากการตกเป็นเหยื่อในชีวิตตัวเอง กลายเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเอง และผมอยากให้ผู้คนได้มีประสบการณ์ เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นทรงพลังมากเพียงใด และเขาสามารถทำอะไรก็ได้ในทุกๆอย่างที่ปรารถนา ดีมากๆเลยครับ อีกครั้งที่ผมอยากคุยเรื่องของการตระหนักรู้ ซึ่งเป็นขั้นแรก มันคือการรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงบ้าง แต่กุญแจที่ผมอยากเน้นย้ำและพูดถึง คือการโอบรับทางอารมณ์ของสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น เพื่อการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ มันคือหลักการในโลกทางควอนตัม ในแง่ของควอนตัมคุณต้องรู้สึกเสียก่อน เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ แต่ในโลกความเป็นจริง3มิติ คุณต้องมีประสบการณ์ก่อน และประสบการณ์ก็เป็นตัวสร้างความรู้สึก เพื่อขจัดความขาดแคลนหรือความว่างเปล่า ซึ่งก็ไม่เป็นไรเลย เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นไปในโลกความจริง3มิติ แต่ถ้าคุณได้สร้างสรรค์จริงๆ ผ่านดินแดนทางปริภูมิเวลา นั่นเท่ากับคุณสร้างจากสนามพลัง แทนที่จะเป็นการสร้างจากสสาร มันเป็นเกมที่ต่างกันมาก อาจพูดได้ว่าเป็นอีกโพรงกระต่ายหนึ่งที่คุณสามารถลงไปได้เลยหากต้องการ แต่ว่าเราต้องหยุดความคิดที่มีต่อบุคลิกภาพและความเป็นจริงเสียก่อน ที่จะก้าวไปยังจุดนั้นได้ หากคุณคิดต่างออกไป ทำต่างออกไป รู้สึกต่างออกไปแล้วล่ะก็ คุณทำเพื่อเป็นการทดลอง แล้วถ้าคุณพูดว่าฟังนะ ฉันได้ดึงเวลาในชีวิตเพื่อออกมาทำสิ่งนี้ ฉันอยากรู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ฉันอยากได้รับผลสะท้อนกลับในชีวิตของฉัน หากคุณฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้คุ้นเคยกับตัวเองมีสติรับรู้ตัวตนที่ไร้สติอย่ากลับไปเป็นแบบเดิมและถ้าคุณตักเตือนตัวเองว่าคุณอยากเป็นใครในชีวิตของคุณนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเอาชนะเพื่อให้กลายเป็นคนใหม่ ลองคิดดูนะว่าใครจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากความภาคเพียรของคุณผมหมายความว่าลองจินตนาการดูหากคุณโกรธน้อยลงมีความสุขมากขึ้นคุณคิดว่าเพื่อนของคุณจะคิดเห็นยังไง เขาอาจคิดว่าคุณอาจกำลังกินยาอยู่เขาอาจคิดอะไรตลกๆเกี่ยวกับคุณเพราะคุณไม่ได้แสดงออกในแบบที่เขาจดจำได้ เอาล่ะเราได้สอนหลักการที่ว่าเมื่อผู้คนคิดอะไรที่ต่างไปพวกเขาก็เลือกสิ่งที่ต่างออกไปและทำสิ่งที่ต่างออกไปสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างและรู้สึกต่างออกไป ชีวภาพของเขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆไม่ได้เปลี่ยนนิดเดียวด้วยแต่เปลี่ยนเป็นอย่างมาก สมองเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนการแสดงออกของยีนก็เปลี่ยนไปเมตาบอไลต์เป็นพันๆในเลือดเปลี่ยนแปลงไปภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นสิ่งอัศจรรย์ทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นก้าวลงสู่สายน้ำแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมเชื่อว่าหากคุณไม่ได้ให้การนิยามตัวเองด้วยวิสัยทัศน์ของอนาคตคุณจะถูกทิ้งไว้กับความทรงจำจากในอดีตและคาดการณ์ถึงอนาคตตัวเองในแบบเดิม การนิยามตัวเองด้วยวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่จริงแล้วก็คือการคัดเลือกความเป็นไปได้ใหม่ๆที่คุณอยากจะมีประสบการณ์และความเป็นไปได้นั้นก็มีอยู่แล้วในสนามควอนตัมและเพื่อที่คุณจะได้สร้างสรรค์คุณต้องถามว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อมีความสุขมันจะเป็นยังไงเมื่อสุขภาพดีเป็นยังไงเมื่อเกิดความมั่งคั่งบริบูรณ์ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็สามารถใช้ได้ ชั่วขณะที่คุณได้ตั้งคำถามแบบปลายเปิดมันคือการเปิดการทำงานของสมองส่วนหน้าสมองส่วนที่เป็นเวิร์กช็อปผู้ก่อสร้างดีไซเนอร์ผู้สร้างหรือนักประดิษฐ์ และมันมีทรัพยากรอยู่ส่วนหนึ่งเป็นวงจรในสมองสิ่งต่างๆที่คุณเคยเรียนรู้มาในทางวิชาการทางทฤษฎีและมันก็มีเครือข่ายของการเชื่อมต่อที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์มันจะเข้าไปค้นหาในสมองและดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง จากนั้นมันก็จะเอาทรัพยากรจากตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยมันจะเรียกหาเครือข่ายของระบบประสาทที่ต่างกันเพื่อมาตอบคำถามว่าความมั่งคั่งหรือสุขภาพดีหรืออิสรภาพจะเป็นแบบไหน ชั่วขณะที่เกิดการยิงกระแสในสมองคนคนนั้นจะมีภาพปรากฏขึ้นในใจและสิ่งนั้นเรียกว่าเจตนารมณ์มันคือการเลือกสรรความเป็นไปได้ใหม่ในสนามควอนตัม สำหรับผู้ที่จริงจัง เขาจะไหลเข้าไปในกระบวนการสร้างสรรค์ และเริ่มเรียนรู้ความรู้สึกก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาจริงๆ พวกคุณทั้งหมดล้วนเคยทำมาแล้ว เมื่อคุณได้ตัดสินใจในบางเรื่อง และร่างกายของคุณก็รู้สึกถึงมัน จนไม่มีใครสักคนที่สามารถพูดให้คุณล้มเลิกความตั้งใจได้ เมื่อคุณรู้สึกได้ คุณก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ ดังนั้นวิธีการเดียวที่คุณจะเชื่อในอนาคต นั่นคือคุณต้องรู้สึกถึงมันได้อย่างชัดเจน ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เพราะในชั่วขณะที่คุณกลับไปรู้สึกแบบเดิม ผมบอกเลยว่าคุณก็จะกลับไปเชื่อในอดีตอีก แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากๆ ที่คุณใช้เพื่อมาบอกตัวเอง จากการศึกษาของประสาทวิทยา เรื่องราวพวกนั้น 50% ไม่ใช่ความจริง ผู้คนสร้างเรื่องราวของชีวิตอันแสนรันทดที่มันไม่เคยเกิดขึ้น เพื่อที่จะได้รู้สึกถึงอารมณ์บางอย่าง เหล่าผู้คนที่กำลังอยู่ในเส้นทางที่จะทำลายการเสพติดทางอารมณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาเข้าใจเมื่อตัวเองไม่ได้รู้สึกในแบบเดิม เขาก็ไม่ได้ส่งสัญญาณไปยังยีนแบบเดิม ในวิถีเดิมๆ เขาเข้าใจมันด้วยสติปัญญา และร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป แล้วจู่ๆเขาก็พูดว่าอาการเจ็บปวดที่เกิดจากโรคได้ทุเลาลง ฉันสามารถนอนหลับได้สนิทตลอดคืน ฉันมีพลังงานมากขึ้น เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง นั่นแหละครับคือห้วงเวลาที่สำคัญ เมื่อเขาได้สังเกตในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ภายใน เขาก็จะเริ่มสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นภายนอกตัวเอง เขาจะสามารถเชื่อมโยงในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ แล้วก็จะทำต่อไปอีกเรื่อยๆ เราได้เห็นผู้คนจำนวนมากหายจากสารพัดอาการทางสุขภาพ ผมถามเขาว่าโรคที่คุณเป็นหายไปไหน มันไปไหนแล้วล่ะ พวกเขาตอบว่ามันก็อยู่ในตัวตนเก่าของฉันยังไงล่ะ ฉันไม่ใช่คนคนนั้นอีกต่อไปแล้ว ฉันกลายเป็นคนอื่น มันเหมือนเป็นเวทมนต์ที่กายภาพของพวกเขาตอบสนองในวิถีทางที่สุดยอด และสร้างสุขภาพที่ดีขึ้นมาได้ คนทั้งหลายจำต้องได้ยินเรื่องเหล่านี้บ้าง มันจำเป็นอย่างมาก เพราะมันคือความจริง มันคือความจริงที่ว่ามีความเป็นไปได้สำหรับคุณ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณในวิถีทางที่ช่วยส่งเสริม สนับสนุนวิสัยทัศน์ของคุณในอนาคต หากคุณไม่ได้ตื่นขึ้นมาทุกเช้า และให้คำนิยามกับตัวเองทุกๆวัน มันย่อมง่ายกว่ามากที่จะหลงลืมอนาคต แทนที่จะจดจำได้ คนที่อยู่บนเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พวกเขาทำสมาธิ ไม่ใช่เพื่อการเยียวยารักษาตัวเอง เขาทำสมาธิเพื่อการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาเข้าใจว่าเมื่อเขาเปลี่ยนไป ผลข้างเคียงของมันก็คือการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพ พวกเขาไม่ได้รอให้หายก่อนเพื่อที่จะรู้สึกขอบคุณแต่เขาเข้าใจว่าการขอบคุณนั่นแหละที่ก่อเกิดการเยียวยารักษา เขาไม่รอให้ประสบความสำเร็จซะก่อนจึงค่อยรู้สึกมีพลังเขารู้สึกมีพลังก่อน และนั่นก็เป็นการเดินทางที่มุ่งไปหาความสำเร็จของเขา เขารักในชีวิตและรักในตัวเองและเขาก็สร้างความรักขึ้นในชีวิต เขาประหลาดใจในความลี้ลับแห่งชีวิตและเขาก็ได้รับประสบการณ์ที่ลี้ลับพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาได้พยายามทำให้มันเกิดขึ้นมามันคือผลข้างเคียงจากคนใหม่ที่เขากลายเป็น มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับความมั่งคั่งไม่ใช่สุขภาพไม่ใช่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่มันเกี่ยวกับเขาได้กลายเป็นใคร มันคือกระบวนการเอาชนะใจตัวเองมันคือกระบวนการเพื่อการเปลี่ยนเป็นคนใหม่ จงแบ่งเวลาจากชีวิตที่วุ่นวายของคุณเพื่อใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อการนิยามว่าคุณอยากจะกลายเป็นใครเมื่อคุณลืมตาขึ้นมา มันคือการให้บริการกับโลกในวิถีทางที่ยอดเยี่ยมเพราะในขณะที่คนอื่นๆเอาแต่ตอบโต้กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าขณะที่คุณอยู่ในปัจจุบันคุณมีความกรุณา เมื่อผู้อื่นหงุดหงิดโกรธเกรี้ยวคุณเป็นคนน่ารักและมีเมตตา จงทำในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติไม่ช้าก็เร็วคุณจะกลายเป็นคนที่เหนือธรรมชาติทั้งหมดคือสิ่งนี้แหละมันคือการยินยอมให้ผู้คนเสริมพลังด้วยตัวเองหากคุณตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าแล้วไม่ได้ทำมันก็หมายความว่าคุณไม่เชื่อมัน ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวเองพวกคุณทั้งหลายก็ทำกันแล้วทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ล้วนทำบางอย่างเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ต้องทำก็คืออนาคตที่ต้องการเป็นแบบใดและตัดสินใจด้วยเจตจำนงที่หนักแน่นขนาดของเส้นทางที่คุณได้เลือกนั้นนำพาระดับของพลังงานที่ส่งผลให้ร่างกายตอบสนองต่อจิตใจ แต่ทางเลือกที่เขาเป็นผู้เลือกในขณะนั้นเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตในอนาคตเป็นห้วงเวลาที่เขาจะไม่มีวันลืมเขาสามารถบอกได้เลยว่ามันคือวันไหนเวลาเท่าไหร่ ยิ่งมีอารมณ์ที่รุนแรงมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจดจำทางเลือกนั้นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นและเขาจะจดจำอนาคตกลายเป็นความทรงจำระยะยาวด้วยนั่นคือชั่วขณะที่การเยียวยาได้เริ่มต้นมันคือเวลาที่ร่างกายได้ลิ้มรสอนาคต มันจะทำงานได้เมื่อไม่มีมือถือโดยไม่ใช้ยาไม่มีรายการใน Netflix มันทำงานได้ด้วยตัวของมันเอง เมื่อผู้คนลงมือทำซ้ำไปซ้ำมาแล้วล่ะก็ระวังไว้ด้วยนะเพราะเขาอาจจะมีความสุขได้โดยที่ไม่มีคุณ เอาละครับเนื้อหาใน part ที่2ก็จบลงตรงนี้นะครับอย่าลืมกลับมาติดตาม part ที่3ได้ใหม่ในครั้งถัดไปฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ